สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับ EP 735 ค่ะ ประจำเย็นวันพฤหัสบดีค่ะที่ 15 เดือนมกราคม พ.ศ. 2569 นะคะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องค่ะ พระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกัน 1 ชุดนะคะ 1 ชุดวันนี้น้องมี 25 รายการค่ะ พี่ๆค่ะแบ่งปันพี่ๆที่200 บาทนะคะ 1 องค์ 200 บาทจ้ะถ้ารับ 2 องค์ 300 บาทนะคะ พี่ๆชอบถูกใจรายการไหนค่ะ สามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรีจ้ะแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปค่ะพี่ๆค่ะน้องฝากกดไลค์กดแชร์จ้ะฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะพี่ๆค่ะ1วันน้องมาเจอพี่ๆ2รอบนะคะ รอบเช้าแล้วก็รอบเย็นจ้ะฝากพี่ๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ จ้ะรายการที่1ของเย็นวันพฤหัสเป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่ๆค่ะ สมเด็จเก่ารายการที่1นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่2ค่ะ รายการที่2หลวงปู่ดูจ้ะหลวงปู่ดูวัดสแกนะคะ หลังยันดวงนะคะพี่ๆขาหลวงปู่ดูจ้ะ รายการที่2นะคะต่อไปเป็นรายการที่3ค่ะรายการที่3หลวงปู่ดุลจ้ะ หลวงปู่ดุลวัดบูรพารามนะคะ ปี <coughs> 2538จ้ะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ ใบหน้าชัดเจนนะคะพี่ๆขาหลวงปู่ดุลวัดบูรพารามจ้ะ รายการที่3นะคะต่อไปเป็นรายการที่4ค่ะ รายการที่4เป็นเสมาหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ ด้านหลังพระอาจารย์ทิมจากพระครูวิสัยโสพลนะคะงานเลื่อนสมณศักดิ์ปี08จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่5นะคะรายการที่5พระนางพญาจ้ะ พระนางพญารายการที่5นะคะพี่ๆขา รายการต่อไปเป็นรายการที่6ค่ะรายการที่6เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพลีนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่7ค่ะรายการที่7เป็นเหรียญเสมาอายุครบ8รอบนะคะของหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จ้ะจังหวัดระยองนะคะ ปี 2518 ค่ะ เสมา8รอบหลวงปู่ทิมนะคะมีต่อโค้ดยันนะคะด้านหน้าจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่8นะคะรายการที่8เป็นเหรียญสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดค่ะของหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะคะ หลวงปู่หมุนทิตะสีโรจ้ะ วัดบ้านจานนะคะศรีสะเกษจ้ะ ด้านหลังนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่9ค่ะรายการที่9เหรียญสี่เหลี่ยมประภามณฑลหลวงปู่สุขค่ะวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ รายการที่9จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่10นะคะรายการที่10หลวงพ่อโกะค่ะ หลวงพ่อโกะวัดเก้าห้องอยุธยานะคะ <coughs> เป็นรุ่นพิเศษค่ะพี่ๆค่ะปี 2535 นะคะวันนี้เสียงน้องสุภาแหบนะคะต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่11ค่ะ11เป็นเสมาหลวงปู่เขียนนะคะ ด้านหลังเป็นพระพุทธชินราชนะคะพี่ๆค่ะหลวงปู่เขียนจ้ะหลังเป็นพระพุทธชินราชนะคะรายการที่11ค่ะต่อไปเป็นรายการที่12นะคะ12เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินจ้ะวัดบางคลานนะคะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจ้ะ รายการที่12นะคะต่อไปเป็นรายการที่13จ้ะ13หลวงพ่อโตค่ะหลวงพ่อโตวัดบางกระทิงนะคะเป็นเนื้อดินจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่14ค่ะ14เป็นเหรียญพระประจำวันพุธนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อใจวัดเสด็จค่ะ เหรียญพระประจำวันพุธปางอุ้มบาทนะคะพี่ๆค่ะ ด้านหลังหลวงพ่อใจวัดเสด็จค่ะต่อไปเป็นรายการที่15นะคะ15เป็นเหรียญเหนือดวงค่ะของหลวงปู่ศิลาวัดพระธาตุหมื่นหินนะคะ มีต่อโค้ดตรงนี้นะคะ ปี 2567 นะคะ เหรียญเหนือดวงของหลวงปู่ศิลาวัดพระธาตุหมื่นหินจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะพี่ๆค่ะรายการที่15นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่16ค่ะ16เป็นพระพุทธชินราชนะคะ ชินราชอินโดจีนค่ะพี่ๆค่ะรายการที่16นะคะ ใต้ฐานมีต่อโค้ดนะคะ ชินราชอินโดจีนค่ะรายการที่16ค่ะพี่ๆค่ะ200 บาทจ้ะ200 บาททุกรายการเลยนะคะถ้ารับ2รายการ300 บาทจ้ะต่อไปเป็นรายการที่17ค่ะ17พระมเหสวนนะคะ 17เป็นพระมเหสวนจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่18นะคะ18หลวงพ่ออุตตมะจ้ะ ด้านหลังนะคะพี่ค่ะ รายการที่18ค่ะปี2529ค่ะหลวงพ่ออุตตมะนะคะต่อไปเป็นรายการที่19ค่ะ19เป็นพระขุนแผนค่ะพี่ค่ะพระขุนแผนหลวงปู่ทิมจ้ะวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะด้านหลังมีตะกรุด3ดอกนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่20ค่ะ20เป็นพระปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะคะ พระปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ค่ะรายการที่20นะคะต่อไปเป็นรายการที่21ค่ะ21เป็นพระศิวลีหลวงพ่อกวยจ้ะ เนื้อออกสีแดงนะคะองค์นี้ ต่อไปเป็นรายการที่22ค่ะ22เป็นเหรียญไหว้ข้างของหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะรายการที่22จะมีต่อโค้ดหมายเลข96นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่23ค่ะ23เป็นพระปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ อุ๊ยโทษทีค่ะพี่ๆค่ะพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะคะ รายการที่23จ้ะพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่24ค่ะ24หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะปี2512จ้ะ หลังยันแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่25ค่ะ25พระขุนแผนพลายคู่ค่ะของวัดบ้านกลางนะคะพี่ขารายการที่25นะคะพระขุนแผนพลายคู่วัดบ้านกลางจ้ะรายการที่25ค่ะพี่ค่ะรายการสุดท้ายของเย็นวันนี้นะคะ200 บาทจ้ะ200 บาททุกรายการเลยนะคะถ้ารับ2รายการ300 บาทจ้ะ โอเคค่ะพี่ๆค่ะวันนี้ก็ครบแล้วจ้ะทั้ง25รายการนะคะ มีเสียงดังรบกวนนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆค่ะพี่ๆชอบถูกใจรายการไหนค่ะโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์084ค่ะ7211933นะคะสำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ